หมายธรรมชาติปลากินยากจริงหรือเป็นคำถามของนานานักตกปลาหลายท่านนะครับ ยิ่งเป็นนานานักตกปลามือใหม่นะครับ ที่ไปตกปลาแม่น้ำปลาคลองปลาบึงธรรมชาติต่างๆนะครับ ไม่ค่อยได้ตัวนะครับ วันนี้นะครับผมจะบอกวิธีที่หาของง่ายๆนะครับ ที่จะเอามาผสมเหยื่อของเราในการตกปลาหมายธรรมชาตินะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาหาของที่เราต้องการก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างในตู้เย็นนะครับ พอดีผมมีกะทิอยู่ครึ่งกล่องนะครับ เป็นกะทิที่ผมเอามาทำแกงเขียวหวานนะครับ ผมก็จะใช้กะทินี้ครึ่งกล่องนะครับ ส่วน อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นน้ำแดงนะครับ น้ำแดงนี้ผมก็ซื้อมาไว้ดื่มนะครับ ไว้ผสมโซดาดื่มนะครับ นานๆก็ดื่มทีก็มีพลังดีนะครับ เดี๋ยวผมจะผสมใส่ขวดนี้นะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าผมจะใส่ปริมาณพอๆกันนะครับ หรือว่า1ต่อ1นะครับ จริงๆแล้วจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ว่าผมมีประมาณนี้นะครับ ผมมีกะทิอยู่ครึ่งกล่องนะครับ ที่ใช้ไปแล้วแล้วคราวนี้ผมก็กลัวว่ามันจะ เสียนะครับ ผมก็ใช้กะทินี้ไปด้วยได้เลยนะครับ กะทินี้มันจะทำให้เหยื่อของเรานะครับ มีความมัน แล้วก็พอแตกตัวออกไปเนี่ยมันจะช่วยส่งกลิ่นเหยื่อของเรานั้นไปถึงปลาที่กำลังซุ่มโจมตีอยู่ <laughs> ปลาที่กำลังหลับไหลอยู่นะครับ ก็อาจจะมา หาเหยื่อของเราได้นะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ได้รู้ใจปลานะครับ แต่ว่าปกติแล้วมันจะเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ โอเคครับ จากนั้นก็ผสมน้ำแดงเข้าไปเลยนะครับ น้ำแดงนี้นะครับ ถ้าท่านไหนชอบตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำต่างๆ แม่น้ำน้อย แม่น้ำอะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นแม่น้ำนะครับ น้ำแดงเนี่ยสามารถใช้ผสมเหยื่อเพียวๆเนี่ย ผมรับรองได้เลยว่าได้ตัวแน่นอนนะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้เหยื่อสูตรไหน เหยื่อที่ซื้อไปตามร้านซื้อ มาจากค่ายไหนก็ตามนะครับ ใช้น้ำแดงผสมเพียวๆเนี่ยยังไงท่านก็ได้ตัวแน่นอนนะครับ อันนี้ผมจะผสมใส่กะทิเข้าไปด้วยเพื่อกะทินั้นจะช่วยส่ง กลิ่นกระตุ้นเร้าหรือว่า กระจายลอยไปตามน้ำนะครับ ให้ปลานั้นเข้าเหยื่อของเราไวมากขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ปิดฝาขวดของเรานะครับ เราก็เขย่า ให้กะทิกับน้ำแดงของเรานี้นะครับ ผสมกันนะครับ ต้องย้ำนะครับว่า สูตรนี้นะครับไม่ต้องผสมน้ำนะครับ ไม่ต้องเอาน้ำมาผสมเหยื่อนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเอาน้ำผสมในนี้นะครับ ใช้แบบนี้เพียวๆเลยนะครับ ในการไปผสมเหยื่อตกปลานะครับ ไม่ว่าท่านจะซื้อเหยื่อสูตรไหนมานะครับ ก็เอาตัวนี้แหละไปผสมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพานะไปซื้อเหยื่อนะครับ ที่จะไปตกให้ดูวันนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้เหยื่อแล้วนะครับ3ถุงนะครับ ที่ร้านตกปลานะครับ เป็นเหยื่อค่ายทั่วไปนะครับ แล้วผมก็จะไปบึงหลุมบัวนะครับ ผมจะไปบึงหลุมบัวคลอง23นครนายกนะครับ ครับนะตอนนี้ผมก็มาถึงบึงหลุมบัวแล้วนะครับเดินทางมาจากมินบุรีตั้งแต่บ่าย 2นะครับก็มาแวะหาซื้อเหยื่อตกปลานู่นนี่นั่นแวะ ซื้อข้าวซื้ออะไรกินนะครับสุดท้ายก็มาถึงนี่ประมาณ บ่าย 3:30นะครับส่วนใครจะมาบึงนี้นะครับก็ปักหมุดว่าบึงหลุมบัวเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมก็จะใช้เหยื่อทั้ง3อย่างที่ผมซื้อมานี้นะครับผสมรวมกันไปเลยนะครับผสมรวมกันไปก่อนเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้ปลากินอะไรนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยมาวันนี้ผมตั้งใจจะมาสำรวจหมายนะครับผมก็เลยซื้อเหยื่อตัวนี้นะครับมาหาเหยื่อที่คิดว่านานาเขาใช้กันนะครับในแถบๆนี้นะครับก็จะเป็นพวกเหมยเขียวไผ่เขียวแล้วก็เป็นมักฟิดนะครับหลักๆเลย2ตัวนี้นะครับส่วนไอเหยื่อกล้วยหอมเหยื่ออะไรพวกนี้ผมก็มาเพิ่มจริงๆปลามันกินเหยื่อสูตรพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่มีใครอยากทำเหยื่อขายแล้วปลาไม่กินเหยื่อของเขานะครับปลากินอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยปลากินเพราะว่าผมเอาน้ำแดงกับกะทิมาไม่ใช่แบบนั้นนะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับปลากินเหยื่อพวกนี้อยู่แล้วนะครับน้ำแดงกับกะทินั้นเราเอามาเพื่อกระตุ้นเร้าให้ปลานั้นเข้ามาหาเหยื่อของเรามากขึ้นแค่นั้นเองนะครับการผสมนะครับเราก็ผสมเหมือนกับที่เราเอาน้ำมาผสมนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้น้ำผสมนะครับ ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ให้น้ำมาแตะเลยนะครับไม่ต้องใช้น้ำเลยนะครับเอานี้ก็พอนะครับแบบนี้เลยนะครับผมก็จะผสมด้านหน้านี้ก่อนนะครับเวลามันมีน้อยนะครับสำหรับนานานักตกปลามือใหม่นะครับก็ผสมก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับประมาณเราก็ปั้นดูนะครับให้มันปั้นแล้วตีตะกร้อไม่แตกแล้วก็ขอให้มันกดและมันแตกได้แบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนวิธีการเหน็บตัวเบ็ดนะครับผมก็จะใช้ตรงตูดเบ็ดนี้นะครับเสียบลงไปเลยนะครับ แล้วก็กดลงไปให้เม็ดโฟมมันปิ่มๆอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะมีเบ็ดอยู่แค่2ตัวนะครับผมก็จะเหน็บฝั่งตรงข้ามกันเลยนะครับเหน็บฝั่งตรงข้ามเลยนะครับวันนี้ผมเอาเบ็ดมาทั้งหมด3คันนะครับปกติแล้วผมก็จะตกปลาอยู่ประมาณนี้นะครับเยอะสุดของผมก็จะประมาณ4คันนะครับ วันนี้มาบึงที่ไม่เคยมานะครับผมมาจากมินบุรีนะครับตรงนี้คือบึงหลุมบัวคลอง23นะครับ ก็มาลองดูนะครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับผม ลงเบ็ดไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ30นาที กว่าๆนะครับก็ได้ตะเพียนตัวเล็กๆตัวนี้ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ปลารับแขกตัวแรกตัวเล็กจิ๋วเลยนะครับผม จากนั้นนะครับก็ได้ปลาตะเพียนขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะใหญ่กว่าตัวแรกนะครับก็ไซส์ก็จะ ใหญ่เพิ่มขึ้นมานะครับ
ไซส์
กว่าตัวแรกเลยนะครับผม
ปลาส้ม
จากนั้นก็ตามขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะใหญ่กว่าตัวที่2อีกนะครับผม ก็จะไล่ไซส์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเริ่มเข้าแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ค่ำแล้วนะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็ไซส์ปลาส้ม โอเคเลยนะครับตัวนี้ ครับตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะครับผมก็จะเก็บเบ็ดแล้วนะครับเรามากันตั้งแต่บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับลงเบ็ดก็เกือบบ่าย 4 โมงนะครับตอนนี้ก็ 6 โมง 15แล้วนะครับผมก็จะเก็บเบ็ดคันสุดท้าย ก็ได้ปลา ฉลาดมาตัวหนึ่งนะครับสงสัยกินลูกปลาเล็กที่มันมาติดเบ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ได้ปลาฉลาดก็ไซส์สวยอยู่ครับตัวสุดท้ายนะครับโอเคครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นานาก็ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับหมายธรรมชาตินะครับเป็นอีกแนวทางเลือกหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ